เครื่องบินก็ลืม โอ๊ยพ่อ
ใครจะไปสั่งส้มตำปูปลาร้า บรรยากาศริมชายหาดเลยนะเนี่ยที่ฮ่องกงเนี่ยมีส้มตำกินหรือเปล่า
โมเดล
เรามารุ้นกัน
ทำไมไม่ให้ ถ้าเป็นพิเศษอ่ะ
แล้วทำไมไม่เอาเสื้อมาเนี่ย
ไม่หนาว
เดี๋ยวทางนี้ไปได้เปล่า มีก๊อฟของ ระวังรถนะลูก
นี่ ร้านไทยร้านไทย THAI Coconut Coconut ไทย สวัสดีครับ
เราต้องนั่งแล้วเขาไป
สวัสดีครับ <laughs> มีส้มตำไหม
มีค่ะ นั่งก่อนดีไหม
นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เขาไป
อ๋อได้ได้ มา7 คน
เจ็ดคน
เชิญนั่งเชิญนั่ง
เราจะนั่งมันจะกินยาก
โอเค sit down sit down sit down
พ่อหัวโต๊ะจ่าย เอาหัวโต๊ะไว้
<laughs> ไหนเรามาดูเมนูกันซิมีอะไรบ้าง
แจกเมนูแจกเมนู
อยากกินส้มตำนี่นะ
เออสมหวังนะเนี่ย
ตาดี เขียนไว้ตรงไหน
<laughs> นี่ไงไทยเทคเอา a y บริเวณนี้นี่ Coconut นี่ Coconut ไทยเทคเอา a y ยังจังเลยอะไรนะเมื่อกี้พูดใหม่
ข้าวเกรียบโรยพริกเกลือ
ต้องตื่นเต้นกว่านี้
เกรียบเริ่มพริกเกลือ
<laughs> เอาตัวรออะไรเล่าอุ้ย แอม อุ้ย
โอ้ โห ที่บ้านเราไม่มี
เกลือที่เธอเคย
ยาโซไม่กินนะยาโซ โอ้โหปูเนี่ยแบบ พอชอบจิ้มนมข้นเดี๋ยวไปขอนมข้นเขาดีกว่า
เจียเคยกิน เจียที่เคยกิน
ให้ได้ไหม
เดี๋ยวเขาเกี่ยว เขาไปเศร้าเขา
นะยาโซจับแล้วเนี่ยยาโซจับแล้ว ทำเป็นเก๊กทีแรกนะวางมาดวางมาด นี่
เดี๋ยวคนที่เขาให้เขาจะเสียใจนะเรา เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อย
วิวสวยมากเลยนะเนี่ยวิวด้านหลังแม่นุ่นเนี่ยอื้อหือวิวภูเขาสวยงาม
อย่างอ้วนนะน่ะรู้ว่าแต่ละตัว กินดีมากเลย
เขาเลี้ยง เขาเลี้ยง
อ้วนมาก
ไม่อ้วนเนาะ
อ้วนทุกตัวเลยอ่ะ บ้านเรายังผอมอ่ะ
นี่เราได้เก็บกุ้งมาด้วยนะนี่เก็บกุ้งเก็บกุ้ง
นกกระจอกบ้านเองอ่ะผอม
โคโคนัทไทยชื่อร้าน
ใช่ไหม
โคโคนัทไทยเทคเอาเวย์
แมวมะ
ตอนน้อยๆมันต้องฉีดวัคซีนอันนั้นมัน
อยากเลี้ยงมาจากตอนเด็กๆอ่ะ
แม่นุ่นสั่งอะไรไว้จ้า
สั่งส้มตำค่ะส้มตำไว้สองแล้วก็
อ้าหนูเป็นคนสั่ง
เออปูเน่เป็นคนสั่งค่ะแล้วก็ยำส้มโอ
รู้สึกว่าจะมาแล้วนะ
เออ่
นี มาแล้วมาแล้
น่าทานมากนะคะ <laughs>
ว <laughs>
อ่า เผ็ดไหมคะ
ว้าวน่าทานมากเลย
อ่า
อืม
อันนี้เผ็ดมากอันนี้ยำส้มโอ
อื้อหืออื้อหือ
มีแฟนมาอยู่ <laughs>
พ่อได้เผลอถ่ายหน้าเขาไหม
ไม่ได้เผลอ
ไม่ถ่ายไม่ได้ถ่าย
เนาะ อันนี้ไม่เผ็ดสำหรับปูเน่
อันนี้เผ็ดธรรมดา เผ็ดธรรมดา
กับย่าโซหญิง ส่วนไอแอมกินอันเผ็ด
อันนี้ไม่เพชรใช่ไหม
ไหนทดสอบแล้วก็แสดงความรู้สึกออกมาสิ
เราจะเปิดลิ้นด้วยอะไรดี
เออ
เปิดลิ้นด้วยอะไรดี
เอ้ยปลาหมึกมาแล้วของโปรดพ่อ
ใครเป็นคนสั่งอ่ะ
อือหือ อือหือ
รอนึกว่าไอแอม
ปลาหมึกย่างสดๆลืมปิดแก๊สแป๊บหนึ่งเอง นี่
นี่แบบ
โอ้ข้าวสวยมาแล้วข้าวสวยโอ้โหบรรยากาศแบบไทยๆ <laughs> มาแล้วจ้ะ
ข้าวสองที่นะคะข้าวเหนียวสองที่
นี
ใครจะเอาข้าวสวยใครจะเอาข้าวเหนียว
่
ไม่เอาข้าวสวย
โอ้โหเรามากินริมทะเลเลยนะเนี่ย
อ่ะ
กินข้าวริมทะเล เกาะฮ่องกงเลยนะเจ้าแม่กวนอิมอยู่ฝั่งนู้น ต่างคนต่างแบบ มุ่งมั่นนะครับ เราพูดอยู่คนเดียว
<laughs>
<laughs>
เขาไม่คุยกันแล้วตอนเนี้ยเขา
เป็นรับประทาน
เขาไม่คุยกันแล้ว
ไม่คุยกันแล้วตอนเนี้ย
เออ
<laughs>
สดชื่น